ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศคำวินิจฉัย ให้แพทองธาร ชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สายตาของทั้งประเทศก็หันมามองที่เก้าอี้ซึ่งร้อนแรงที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ว่างลงแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เมื่อผู้นำหญิงคนแรกต้องพ้นไปกลางทาง คำถามใหญ่ที่สังคมทั้งประเทศต่างสงสัยก็คือ ใครจะเป็นคนก้าวขึ้นมานั่งแทน และการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จะนำพาการเมืองไทยไปในทิศทางใด การเมืองในสภากลายเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยการต่อรองและการเจรจา พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลเดิม ย่อมถูกจับตาเป็นพิเศษว่าจะส่งใครขึ้นมารับไม้ต่อเพราะ การที่แพทองธารถูกตัดสินให้พ้นจากตำแหน่ง ไม่ได้หมายความว่าพรรคจะหมดโอกาสจัดตั้งรัฐบาล เพียงแต่ต้องเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสม และสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้มากพอ เสียงกระซิบในแวดวงการเมืองบอกว่า ชื่อของเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกที่ยังมีบารมีและเครือข่ายเข้มแข็ง อาจถูกนำกลับมาเป็นทางเลือกอีกครั้ง เพื่อรักษาเสถียรภาพและฐานเสียงที่มีอยู่ ขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลก็อาจใช้จังหวะนี้เดินเกมรุกค่ะ เพราะแม้จะเคยพลาดโอกาสในการดันพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นสู่ตำแหน่ง แต่สถานการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น อาจทำให้มีแรงสนับสนุนมากขึ้น เสียงจากประชาชนกลุ่มใหญ่ที่ยังเชื่อมั่นในนโยบายก้าวหน้า อาจเป็นแรงกดดันให้สภาต้องหันกลับมาพิจารณาชื่อของพิธาอีกครั้ง แม้เส้นทางนี้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ส่วนพรรคภูมิใจไทยเองก็เป็นอีกขั้วที่ไม่อาจมองข้ามค่ะ อนุทินชาญวีรกูล มีทั้งประสบการณ์การทำงานและเครือข่ายที่กว้างขวาง อีกทั้งยังสามารถเจรจาประสานผลประโยชน์กับหลายฝ่ายได้อย่างแนบเนียน ความสามารถในการยืนอยู่ตรงกลางทำให้ชื่อของอนุทินถูกพูดถึงบ่อยครั้ง ว่าอาจเป็นตัวจริงที่จะก้าวขึ้นมาแทนแพทองธารในครั้งนี้ แต่เหนือสิ่งใด เก้าอี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงจากพรรคใหญ่เพียงอย่างเดียว การเมืองไทยเต็มไปด้วยการต่อรองที่ซับซ้อน การจับมือระหว่างพรรคเล็ก พรรคกลาง หรือแม้แต่การย้ายขั้วทางการเมือง ก็สามารถพลิกเกมได้เสมอ ทำให้การคาดเดาเป็นเรื่องยาก และยิ่งเสริมความตื่นเต้นให้กับสถานการณ์ในตอนนี้ ในสายตาของประชาชน เหตุการณ์ครั้งนี้คือการทดสอบความอดทนและความหวังของพวกเขา หลายคนผิดหวังที่ผู้นำที่เลือกไว้ต้องพ้นจากตำแหน่งกลางคัน ขณะที่อีกหลายคนกลับมองว่า นี่คือโอกาสในการเลือกผู้นำที่เหมาะสมกว่า และสามารถพาประเทศออกจากวิกฤตได้จริง ความแตกแยกทางความคิดเห็นทำให้บรรยากาศในสังคมร้อนแรงพอๆกับในสภาเลยค่ะ โลกออนไลน์เองก็เต็มไปด้วยการถกเถียง ใครบางคนเชียร์เศรษฐา บางคนเชียร์พิธา บางคนก็อยากเห็นหน้าใหม่ๆ ที่ไม่ใช่การเมืองแบบเดิม ทุกชื่อที่ถูกพูดถึง ต่างถูกขุดประวัติและถูกตั้งคำถามจากประชาชน ทำให้บรรยากาศการชิงเก้าอี้นายกครั้งนี้ เต็มไปด้วยดราม่าและความเดือดที่ไม่มีใครอยากพลาดแม้แต่นาทีเดียว นักวิเคราะห์หลายคนออกมาเตือนว่า ช่วงเวลานี้คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุด หากการเมืองไทยไม่สามารถหาผู้นำที่สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างรวดเร็ว ประเทศอาจต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่ยืดเยื้อ ทั้งในมิติการลงทุน เศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ในสายตานานาชาติ การหาคนมานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติทั้งระบบ ท้ายที่สุดแล้ว เก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ว่างอยู่ตอนนี้ คือสนามรบที่ทุกฝ่ายกำลังจ้อง และประชาชนก็กำลังเฝ้าดูด้วยความคาดหวังและความกังวลผสมกันไป สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งสำคัญ ไม่ว่าใครจะก้าวขึ้นมาแทนแพทองธาร เขาคนนั้นจะต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และจะเป็นคนกำหนดทิศทางใหม่ของประเทศในอีกหลายปีข้างหน้า